ละครสั้นเรื่อง จัดวันวาเลนไทน์ย้อนหลังตอนเดียวจบ โอ้ย เช้าแล้วเหรอเนี่ย วันนี้ไม่ใช่วันวาเลนไทน์แล้วนี่ วันนี้เป็นวันธรรมดาแล้วนี่ วันนี้ก็หมดวันวาเลนไทน์แล้ว เมื่อวานฉันไม่ได้ไปไหนเลย ฉันอยู่แต่บ้าน วันนี้เรามาฉลองดีกว่า ถ้างั้นตื่นไปกินข้าวก่อนดีกว่า วันนี้ก็หมดเดือนแห่ง ไม่ใช่สิ หมดวันแห่งความรักแล้ว ถ้างั้นไปกินข้าวกันดีกว่า ยืดเส้นยืดสายก่อน โอ้ย สบายจังเลย ไปทำกับข้าวก่อนดีกว่า แล้วก็ไปเรียกแฟนมาด้วย โอ้ยเศร้าจังเลย หมดวันแห่งความรักแล้ว ไม่เป็นไรหรอก วันที่ 15ก็ใกล้กับวันที่ 14นะ มันก็ดีอยู่ไง เมื่อวานฉันยังไม่ได้ขอแฟนเลยนะว่า จะขอรักกัน และลืมให้กุหลาบแฟนด้วย พรุ่งนี้อ่ะ จะไปทำงานนี่ ไม่เป็นไรหรอก ขอลางานหนึ่งวันก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก ดีอยู่วันนี้ไม่ได้ทำงาน ไปทำกับข้าวก่อนดีกว่า วันนี้ทำไข่เจียวง่ายๆแหละ ลองชิมฝีมือตัวเองก่อนดีกว่า ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ อร่อยอยู่นะ ฉันก็ทำอร่อยอยู่นี่ รีบกินไข่เจียวให้เสร็จ รีบไปอาบน้ำดีกว่า ไปอาบน้ำก่อนดีกว่า โอ้ยง่วงนอนมากเลย วันนี้ไม่ได้นอนเลยนี่ ไปอาบน้ำก่อนนะ โอ้ยตอนนี้ อาบน้ำเสร็จแล้ว หน้าฉันก็เหมือนเดิมนี่ ฉันน่ะชอบส่องกระจกไปเรื่อย ไปหาชุดดีๆก่อนดีกว่า โอ้ยไปนั่งแต่งหน้าก่อนดีกว่า เมื่อวานฉันก็ลืมลบเครื่องสำอางออก โอ้ยเป็นอะไรก็ไม่รู้ ปิดผ้าม่านด้วย โอ้ยปิดผ้าม่านเสร็จแล้ว โทรหาแฟนดีกว่า นี่ฮัลโหล วันนี้ก็หมดวันวาเลนไทน์แล้วดิ อ๋อ ฉันลืมไปหาน่ะ ถ้างั้นจัดงานย้อนหลังได้ไหม ที่บ้านหัวใจนะ เธอรออยู่ที่บ้านก็ได้ เดี๋ยวฉันจะไปตกแต่งบ้านเอง โอเค ถ้างั้นแค่นี้แหละ อย่าลืมให้กุหลาบด้วยนะ โอเค แค่นี้แหละ ถ้างั้นไปเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่า หาชุดที่ตู้เสื้อผ้าก่อนดีกว่า ตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว ไปทำผมที่ห้องก่อนดีกว่า แล้วก็ไปแต่งหน้าด้วยดีกว่า เพื่อไปอวดแฟนในวันนี้ อย่างที่เปรี้ยวโทรมานั่นแหละ ฉันอ่ะก็จะไปแต่งตัวด้วย ฉันอ่ะจะรักผู้หญิงคนเดียวนี่แหละ อย่างที่เปรี้ยวบอกว่าจะไปนัดที่บ้านหัวใจ ถ้างั้นฉันรอที่บ้านก็ได้ ถ้าเปรี้ยวโทรมาเมื่อไหร่ ฉันจะไปเลย ไปเลือกชุดสวยๆก่อนดีกว่า วันนี้ก็หมดเดือนแห่ง วันวาเลนไทน์แล้วดิ ไม่เป็นไรหรอก ฉันอะต้องไปเปลี่ยนชุดแหละ แบบนี้แหละ เปรี้ยวชอบสีชมพูใช่ไหม ถ้างั้นแต่งเป็นธีมสีชมพูอย่างนี้แหละ อย่างนี้ก็สวยอยู่นะ แต่มันหวานเกินไปอ่ะ เพื่อเปรี้ยวนั่นแหละ ชุดนี้ไม่ค่อยสวยหรอก ไปเปลี่ยนชุดใหม่ดีกว่า ชุดนี้นี่แหละ ชุดนี้ก็กระโปรงยาวอยู่นะ ถ้างั้นบอกแฟนตอนนี้เลยดีกว่า บ้านแฟนก็อยู่ใกล้ๆเอง เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงละ เดินไปดีกว่า โอ้ย วิ่งไม่กี่ก้าวก็ถึงบ้านแล้ว เอ้า นี่เธอ เธอก็แต่งธีมสีชมพูเหมือนกันเหรอ ฉันน่ะก็แต่งธีมสีชมพูเหมือนกันกับเธอเลยนะ จะไปหรือยังเนี่ย ไปเลย ฉันเตรียมของเสร็จแล้ว ฉันน่ะก็เตรียมของเสร็จแล้ว ถ้างั้นไปกันเลย ไม่รู้ว่าคนจะมองไหมเนี่ย สีชมพูขนาดนี้เนี่ย เราอะไปเตรียมของกันเลย เฮ้ยเธอ ทำไมรถเธอไม่เป็นสีชมพูอย่างนั้นน่ะ รถของเธอเป็นสีชมพูสว่างนี่ ทำไมเธอเป็นสีชมพูอ่อนอย่างนี้น่ะ เพื่อเธอไง ถ้างั้นเราไปกันดีกว่า โอ้โห รถเธอแบบเข้ากับสีเสื้อของเราเลยนะเนี่ย ใช่อยู่แล้วสิ ถ้างั้นเราไปบ้านหัวใจกันเลยดีกว่า อย่างแรกเธอแวะเซเว่นก่อนไหม โอเค โอเค ฉันจะลงไปเองนะ ฉันจะไปซื้อช็อกโกแลตนะ เธอรออยู่นี่นะ โอเค ถ้างั้นไปดูก่อนดีกว่าว่าช็อกโกแลตรูปหัวใจหมดยัง โอ้โห เปรี้ยว ทำไมใส่ชุดอย่างนั้นน่ะ อ๋อ หนูจะไปเดทย้อนหลังค่ะ โอ้โห ชุดสวยมากเลยอะ จะไปเดทที่ไหนหรอ บ้านหัวใจค่ะ เออ อย่างนั้นก็ได้ ถ้างั้นไปเลือกของได้ตามสบายเลยนะ ค่ะ ตอนนี้เราซื้อของเสร็จแล้ว ถ้างั้นไปขึ้นรถก่อนดีกว่า นี่ที่รัก รอนานไหม ไม่นานหรอก ถ้างั้นเราไปกันเลยดีกว่า แต่เราอะหยุดเทศกาลวันวาเลนไทน์ไง เราอะก็จัดวันนี้ก็ได้นะ ไม่เป็นไร ฉันไม่ว่าเธอหรอก แต่ขอให้เป็นวันที่มีความสุขก็พอ ได้สิ เพราะว่าเมื่อวานไม่ว่างอะ เป็นอะไรเหรอ ไปทำงานนี่ ฉันก็ไม่ว่าง ฉันไม่ว่างเองนี่ เออ ไม่เป็นไรหรอก ขับต่อไปเรื่อยๆ เลย ก็ได้ เธอลองขับรถดูสิ ฉันไม่กล้าว่ะ ฉันไม่กล้าขี่รถนะ เป็นอะไรเหรอ ขับรถไม่เป็นเนี่ยนะ ถ้างั้นพรุ่งนี้อ่ะ เดี๋ยวฉันฝึกนะ ก็ได้ เดี๋ยวฉันจะฝึก เดี๋ยวฉันอ่ะจะไปฝึกหัดรถเองนะ โอเค ฉันน่ะจองบ้านหัวใจไว้แล้ว ไม่เป็นไรหรอก ไปดูดิ บ้านของฉันสวยแน่ ขับต่อไปเรื่อยๆ เลย เธอจะกินชาเขียวไหมเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก ค่อยกินให้มันถึงก่อน โอเค โอ้ยตอนนี้ใกล้ถึงแล้ว นั่นไงบ้านหัวใจของฉัน ฉันน่ะเป็นคนซื้อบ้านหลังนั้นเองนะ ตั้ง5 ล้านแน่ แพงไหมล่ะเธอ แพงสิ โอ้โห บ้านมันก็ชมพูเกินไปไหมเนี่ย มันก็ไม่ชมพูมากมายหรอก ข้างในอ่ะมีสีสันสดใสเยอะมากเลยนะ นี่เธอ ถ้างั้น เดี๋ยวฉันอ่ะจะเปิดรีโมทบ้านหัวใจไว้รอเลย โอ้โห ดอกไม้เธอหอมจังเลย ก็เป็นดอกไม้ ที่เป็นยอดเยี่ยมที่สุดไง ดอกไม้เนี่ยคัดเกรดดีมากเลยนะ เธออะปลูกดอกไม้เยอะจังเลยอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก ฉันแค่ปลูกดอกไม้เฉยๆอ่ะ เดี๋ยวฉันจะเปิดให้ดู นี่ไง เธอลองขึ้นไปลองดูสิ เออ มันก็ใหญ่อยู่นะเนี่ย โอ้ย บ้านสวยจังเลยอ่ะ อันนี้คือชั้นหนึ่งนะ อันนี้จักรยานนะเนี่ย ไปดูตรงนี้เลย ตรงนี้เป็นที่นั่งเล่นชมวิวนะ เธออะนั่งพักก่อนเถอะ เธอไม่ได้นอนตั้งหนึ่งคืนน่ะ เธอกินชาเขียวก่อนฉันซื้อมาให้ เธอนั่งกินชาเขียวอยู่นี่แหละ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันน่ะ ไปฉี่ก่อนนะ โอเค ฉันน่ะจะนั่งกินชาเขียวก็ได้ โอ้ยฉันไม่ได้เปิดมา2 วันแล้วเนี่ย บ้านหัวใจไม่มีใครขโมยเลย โอ้ยบ้านเราอ่ะ ก็ใหญ่อยู่นะ ฉันน่ะมีบ้านตั้งสองหลัง บ้านหัวใจกับบ้านที่อยู่ บ้านเกิดเรา เอาของไปเก็บก่อนดีกว่า โอ้ยจนตอนนี้ตอนเที่ยงแล้ว ฉันยังไม่ได้ซื้อดอกกุหลาบเลย โอ้ยวันวาเลนไทน์ปีนี้ทำไมแย่จังเลยเนี่ย ไปซื้อดอกกุหลาบก่อนดีกว่า นี่ไงร้านเนี่ย ดอกไม้สดใหม่ทุกวัน สวัสดีค่ะป้าไม่ใช่ค่ะ เจ๊ หนูจะมาซื้อดอกกุหลาบค่ะ เอากุหลาบแบบไหนคะ หนูเอาแบบกุหลาบสีแดงค่ะ ได้เลยจ้ะคุณหนู คุณหนูจะแต่งเป็นชุดอะไรคะ อ๋อ แต่งเป็นชุดเดทค่ะ โอ๊ยแต่งไปไหนหรอ หนูแต่งไปเดทกับผู้ชายค่ะ อ๋อ ก็ดีนะ มันหมดวันวาเลนไทน์แล้วนี่ ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะไปเลือกดอกกุหลาบให้เองนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนด้วยนะจ๊ะ ค่ะ วันนี้ก็หมดวันวาเลนไทน์แล้ว ฉันน่ะไม่ต้องแต่งชุดแบบนี้ไปด้วยอ่ะ ไม่น่าเลย เพราะเราอ่ะต้องไปเดทกับผู้ชายให้ได้ เราต้องทำให้ได้ ยินดีต้อนรับค่ะ หนูจะมาซื้อเค้กค่ะ เอาเค้กแบบไหนคะ หนูขอเอาเค้กช็อกโกแลตก็ได้ค่ะ ก็ได้นะ เลือกในตู้เลย ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวหนูจะมาอุดหนุนใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ เชิญมาได้เลยนะคะ พรุ่งนี้เค้กจะลดราคา 50% นะ ค่ะ หนูจะมาอุดหนุนก็ได้ค่ะ โอ๊ย ถึงบ้านหัวใจสักที ถ้างั้นรีบเอาเค้กไปเก็บในตู้เย็นก่อนดีกว่า เดี๋ยวแฟนจะรู้ โอ๊ย เหนื่อยจังเลย เค้กร้านเค้กก็อยู่ไกลมากเลย เฮ้ย แฟนไม่อยู่แล้วนี่ ทางสะดวกแล้วสิ รีบเอาเค้กไปเก็บที่ตู้เย็นก่อนดีกว่า โอ๊ย เหนื่อยจังเลย ถ้างั้นเราเอาเค้กไปเก็บในตู้เย็นก่อนดีกว่า เฮ้ย เธอตกใจหมดเลย เค้กเกือบหล่นนะเนี่ย เออขอโทษนะ ฉันอะลงมาดูไงว่ามีอะไรเสียงอะไรไม่รู้อะเธอถืออะไรอะอ๋อเค้กอะไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันไปเก็บในตู้เย็นก่อนนะ เดี๋ยวฉันไปก่อนนะ โอ๊ย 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 โดนเฟิร์สเห็นน่ะ ไม่ดีเลย อุตส่าห์แอบให้ดีๆนะเนี่ย นี่เธอ มันก็หมดวันวาเลนไทน์แล้วนี่ ฉันไม่น่าเลย เมื่อวานนี้อ่ะ ไม่น่าไปทำงานเลย อยากลางานมากเลยอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกเธอ วันนี้ก็ไม่ใช่วันวาเลนไทน์แล้ว ก็จัดย้อนหลังก็ได้ ไม่เป็นอะไรหรอก แต่เราอ่ะ ต้องอยู่บ้านแค่สองคนเท่านั้นนะ เราอ่ะ มาเต้นรำซื้อเค้ก ไม่ใช่สิ กินเค้ก โอ้ยชอบตลกนะเธอนี่ เธอได้ซื้อดอกกุหลาบมายังอ่ะ ยังไม่ซื้อเลยอ่ะ แค่โกหกนะ แล้วนั่งรอให้ถึงตอนเย็นก็ได้นะ เธอ เดี๋ยวฉันไปชงกาแฟก่อนนะ ก็ได้ก็ได้ ไปเลย เดี๋ยวฉันไปชงให้นะ นี่เธออร่อยไหม อร่อยนะ กลมกล่อมมาก ทำไมเธอใส่อะไรบ้างเนี่ย ใส่น้ำตาลน้อยๆเองนะ ให้มันอร่อยไง ฉันอยู่กับเธอก็มีความสุขนะ ขอบคุณนะ ตอนนี้อ่ะก็จะใกล้พระอาทิตย์ตกแล้ว เธออ่ะไปอาบน้ำกันไหม อาบน้ำที่ไหนหรอ บ่อน้ำพุร้อนไง อยู่หลังบ้านเธอ เออ ก็ได้สิ ถ้างั้นอาบคนละที่นะ โอเค บ่อน้ำอุ่นก็อุ่นดีนะ แต่ถ้ามีเธออะฉันก็มีความสุขเหมือนกันนะ วันวาเลนไทน์ปีนี้ ก็ไม่ตรงกับวันที่14หรอก แต่มาตรงกับวันที่15เราอะอยู่ด้วยกันสองคนก็ได้นะ ฉันรักคุณนะ ฉันก็รักเหมือนกันนะ เธอกลับปะ เออ ก็ได้สิ วันนี้อ่ะเป็นวันที่มีความสุขนะ แต่เราอ่ะจัดวันวาเลนไทน์ย้อนหลังนะก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ขอให้มีความสุขก็พอ ถ้างั้นเรากลับที่พักกันเลย อันนี้ก็ห้องของฉัน ชมพูแบบ โอ้โห หวานมากเลย มีเปียโนให้ฉันด้วยเนี่ย หาชุดดีกว่า แต่งเสร็จแล้ว แต่งเสร็จแล้ว ถ้างั้นไปหาเปรี้ยวก่อนดีกว่า โอ้ย วันนี้อะเป็นวันที่อารมณ์ดีมากเลย โอ้ย นี่สวัสดีนะตอนเย็น สวัสดีนะเธอ ถ้างั้นอ่ะ ลงไปด้านล่างไปปาร์ตี้กันเลยดีกว่า เธอได้ซื้อเค้กมายัง เธอจำไม่ได้หรอก ฉันก็บอกเธอแล้วไง ซื้อแล้ว เราอ่ะคบกันมาได้ 1 ปีแล้ว ดูสิ ดวงดาวประกายเต็มท้องฟ้าเลย มันก็เหมือนความรักอยู่ในใจฉันนั่นแหละ ถ้างั้นมาปาร์ตี้กันเลยดีกว่า เย้
보고 싶어도 참으라고 하지 마。跟着我，眼神不要再闪动，心动却有点疑惑，究竟爱要怎么做才能把你的心一直送？思念已不起后果，我只能暗中摸索，别走进爱情。